ตอนนี้กลับมาครองพื้นที่สื่อเยอะเหมือนกันเนาะลุงพลป้าแตนแต่อีก2
ก็ ใช่ค่ะ
เดือนใกล้ถึงอวสานแล้ว
เดี๋ยวรู้กัน
ถึง2 เดือนหรือแม่ไม่ถึงนี่
ก็ถึงธันวา20 ธันวาถูกต้องคุณหนุ่มเด็กเดินตามหมาขึ้นไปคุณมีโอกาสเดินขึ้นไปข้างบนน่ะเด็ก
20 ธันวา นั่นไงที่อันนี้ พี่หนุ่มเป็นไปได้ไหมเนี่ย
อ้าวตอนนี้เขาบอกว่าเป็นสภาพอากาศ
ที่บอกว่าทนายของลุงพลเขาอ้างเอาไว้ว่า
เขาบอกว่าเด็กเดินตามหมาเธอ
คาดการณ์ว่าเด็กน่าจะเดินตามหมาขึ้นไปแล้วเหนื่อย
เดินขึ้นเองเนี่ย
คือผมไม่รู้ว่าใครพูดนะแต่ว่าผมมาไปมาแล้ว เนาะแล้วลองคิดในหลักความเป็นจริงนะ
อืม
คือผมเข้าใจทีมทนายของแกนะแต่ผมอยากทีมทนายลองไปขึ้นดูก่อนผมก็ไม่ก้าวล่วงความนั่นกันนะแต่ในมุมผมเองอะในฐานะที่ผมไปอะ มันยาก นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะการที่จะเดินเข้าภูเหล็กไฟเนี่ยตอนขึ้นไปเนี่ยมันชันอย่างนี้นะ
อืม
แล้วไม่ได้ชันอย่างนี้นะคือมันจะมีหินเป็นหินผาหินเป็นหินหินก้อนใหญ่ๆสูงเป็นเมตรอะ กั้นหน้าเราอยู่
ต้องปีน
ผู้ชายหรือผู้หญิงที่แบบตัวสูงๆเนี่ยต้องปีนขึ้นไปคือปีนขึ้นไปอ่ะเพื่อจะให้ปีนไปเรื่อยๆแล้วไปเจอหินอีกก้านหนึ่งก็ต้องปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปอ่ะ เราเองผู้เป็นผู้ชายยังผู้หญิงยังต้องแบบ ตะเกียกตะกายวางแล้วปีนแล้วใส่เดินกายปีนขึ้นไปอ่ะเอางี้ดีกว่า คำถามคือ ถ้าน้องชมพู่ ปีนไปอยู่ไปเสียชีวิตอยู่ข้างบน
อืม
แล้วมีรองเท้าแตะไปอยู่นั้นด้วย ผมถามว่ารองเท้าแตะขึ้นมาอยู่ได้ยังไง
อืม
เพราะอะไรหนึ่งรองเท้าแตะน้องชมพู่เนี่ยใหญ่กว่าเท้าน้องนะ
อ่าอ่า
ถูกป่ะ
ค่ะ
การที่จะปีนหินขึ้นไปเนี่ย เราใส่รองเท้าผ้าใบยังปีนลำบากน้องใส่รองเท้าแตะแล้วใหญ่กว่าเท้าตัวเองน้องจะปีนพร้อมกับรองเท้าแตะขึ้นไปได้ยังไง
อืม
ถูกป่ะเพราะรองเท้าแตะอยู่ข้างบนนะ ข้อที่สองถามว่า ถ้าเกิดน้องถ้ารองเท้าแตะจะอยู่ข้างบนได้คือน้องต้องฉลาดมากคือ ต้องถอดรองเท้าเจอหินอีกถอดรองเท้าวางแล้วปีนแล้วก็ถือรองเท้าไป เด็กอายุ3 ขวบกว่าทำได้เหรอ คิดอย่างนั้นได้ป่ะ ตอบไปได้ก่อนว่าทำไมรองเท้าไปอยู่ข้างบนนั้น
อืม
ที่บอกวิ่งตามหมาไปเนี่ยเข้าใจได้นะแต่นี่คือสุดท้ายก็แล้วแต่กระบวนการของท่านนะคือท่านก็ มีสิทธิ์ที่จะสู้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ในมุมผมเองอ่ะ ผมแค่วิเคราะห์ในมุมของหรือตั้งข้อสังเกตในมุมที่ผมไปมาแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
อืม
อ้าวรองเท้าแตะไปอยู่ทั้งหมดได้ไง
ใช่
ถ้าวิ่งตามหมาไปอ่ะขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ไงรองเท้าแตะหมาคาบขึ้นไปให้เหรอ
แต่ทนายไม่ได้พูดเรื่องนี้เนาะ ทนายไม่ได้ตอบเรื่องนี้ไง
คือที่ผมที่พูดได้เพราะพี่ทำเรื่องนี้
อืม
พี่ทำเรื่องนี้มานานแล้วพี่ไปที่นั่นด้วยไงที่บ้านที่กกอกด้วยไง
อืม
เนี่ย